We've arrived.
เรามาถึงแล้ว
A witch lives here. Weaken her
มีแม่มดอ่อนแอแล้วนำตัวกลับมา
and bring her back. Be careful.
ระวังนะ
You are not the first team to attempt this.
คุณไม่ใช่ ทีมแรกที่พยายามทำเช่นนี้
The others
คน อื่นๆไม่สามารถรอดกลับมาได้ <coughs> ที่นี่ก็ไปตรวจสอบพื้นที่
didn't make it out alive. Now go investigate the area.
ทีนี้ดิ ทีนี้
ไหนวะมึงอ่านอะไรวะกูยังไม่เห็นเลย
กูอ่านให้ตะกี้แบบ Navigator ไอ
อ๋อ
จาวิทเพื่อนจาวา อันนั้นน่ะแบบมันบอกกูอยู่
เพื่อนจาวาเกม
ไหนใครเป็นใครอะนะกูอยากรู้ในตัวนี้ตัวกู
มึงชายดำอะตัวกูเป็นไงวะเนี่ย
มึงหัวร้อน
กูเชื่อว่าไอ้นี่อาร์มมีผมยาว
ไม่ใช่โดนหลอก
อีทำไมเดี๋ยวนี้มึงเริ่มพูดเหมือนกูวะไหนคนไหนอาร์ต
<chuckles> เนี่ย
กูเดินนำหน้าตรงนู้นแล้วกันนะกูจะอยู่ตรงป้าย
กูบอกแล้วไอ้ผมยาวเนี่ยอาร์มไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่นี่ไออาร์ตนี่อาร์ต
อยู่นี่ไอ้เหี้ย
มึงมึงนับข้างหลังว่าเป็นข้างหน้าได้ไงวะข้างหน้าคือรถนี่
<chuckles>
อ้าวเหรอ
ทางข้างหน้าคือทางออกนะ
เออ
อ้าว
อันนี้กูต้องพูดใหม่เหรอนี่มันบอกว่าเนี่ยทางข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดไปนะมันจะมีร้านอาหารอยู่ฝั่งซ้ายนี่มันมีบอกว่าใครก็ตามที่เข้าไปในป่าเนี่ยจะไม่มีวันกลับมานะโปรดอย่าเข้าไปเธอจะกักขังคุณไว้ตลอดกาล
พูดใหม่
กลับอ่ะ
ไอ้เหี้ยกลับกัน
<chuckles>
โอ้มันแบบมันสี่แยกเฮียโอ
แยก้ซ้ายล่ะในร้านอาหาร
ร้านนี่ร้านอาหารบางทีมึงอาจจะเจอซันจิก็ได้นะ
ไปฝั่งขวาเจอโซโลอะไรเงี้ยนะ
เอ้ยทำไมกูอยู่คนเดียวอ่ะไหนมึงอยู่ไหนกันทำไมอยู่อยู่อยู่คนเดียว
แสดงว่าสองพี่น้องกันอยู่
กูอยู่แยกซ้าย
อาร์มอยู่กับมึงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลยสัตว์นี่
กลับมาแล้ว
เฮ้ยไอ้ยิมกูได้ยินเสียงไก่
เออกูได้ยินเหมือนเมื่อกี้
นี่ปะ
เนี่ยไก่หมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยต้องใช้กุญแจใหญ่
อ๋อเหรอ
อุ๊ย
เฮ้ย
ไม่หมาวะตัวดำจังอะ
อุ๊ย
หมาเอ้าอามา
<chuckles>
หมาจะเป็น keyword ก็ได้กูว่า
กินหมาเหรอ
เฮ้ยบางทีเราอาจจะต้องเอาหมาไปเผานะนี่หมาเครียดนี่
ไม่
<chuckles> หมาเหี้ย
คนละเกมคนละเกมคนละเกม
นี่หมาเครียด
พี่ช่วยด้วย
แล้วเนี่ย
มารับหน่อย
เอามา
มารับหน่อย
<laughs> อยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
<laughs> อยู่ไหน
อามอยู่ไหน
อยู่รถ อยู่รถ
โอ้
นี่อามเดินตรงมาเลยอามเดินตรงมาเลย
กลับไปไกลจัง
เออเดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลย
นั่นเดินกลับมาที่บ้านเดินกลับมาด้วย
ไม่เอามันไม่มันไม่ได้อยู่ดีอะ
ทำไมอะ
นี่ไงอามเห็นพี่ไหม
เผื่อแบบโดนจับขาอะ
อามเห็นพี่ไหม
จับขา
เห็น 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 เห็น
กูไม่เห็นมึงมึงโดนหลอกนะ
<chuckles>
เนี่ยกูเปิดประตูเข้าไปไปเจอกระจกเลยอ่ะมึงลองไปถามดูดิว่าใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีอ่ะอาจจะเป็นกูก็ได้นะนี่กระจกจ๋าใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีไอ้อาร์มอาร์มดูดิอันนี้คือรูปภาพในสมัยแบบเอ่ออาร์มอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> กุหลาบจะช่วยให้ผมของเธอเป็น
ผลตุ๊กตา
เอ้า
เนี่ยอยู่กับพี่น่ะ
มีชั้นบน มีชั้นบนด้วยเหรอ
ไหน
มีคนมีคน
ก็อยู่กับพี่น่ะ
ไหนไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
่
อันนี้อันนี้กูอันนี้กูไอ้เหี้ย
กูอยู่ข้างล่างเฮ้ย
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร
อะไร
เฮ้ยแล้วใครเสลบประตู
อุ๊ยประตูปิดเอง
<chuckles>
เอออยู่อยู่ข้างใน
<laughs> กูปิดเองแหละ <laughs> ประตูปิดอย่างช้าเลย
แล้วปิดช้าด้วยนะไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไม่เชื่อเขาบอกว่าผีช่วงแรกอ่ะมันมันจะไม่เกิดหรอกเว้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันไม่เฮี้ยน
มันไม่เหียนโอเค
อ๋อ
เออนี่มึงเดี๋ยวกูจะ
แล้วเราทำไงอะ
<chuckles> เสียงประตู
เสียงประตูมึงเฮี้ยนมากเลยนะ
เหี้ย
นี่กูจะบอกให้เห็นรูปภาพนี้ไหม
ว่ามา
เออมันอยู่ในสมัยที่แบบว่ากูรู้จักด้วยนะมึงรู้จักลีโอนาร์โดเมสซี่คริสติโน่ป่ะเขาบอกว่ารูปภาพเนี่ยมันคือการทรมานลูกสาวไงถ้าเกิดเรามาดูตรงเนี้ยกระจกจ๋าใครงามเลิศที่สุดในปัตตภีเป็นกูเองไงล่ะ
ทำไมไหนวะ ยิมซี
<laughs>
เฮ้ยซีรีฟูได้ปะ
ร้องเพลงเหรอ
Strange noises, flickering lights, moving objects and eerie frights.
ฟุตบอลเหรอ
Run away, she will appear if you
เฮ้ย
เธอจะปรากฏถ้าคุณอยู่อย่าเลือก
stay. Don't make the wrong choice, or you will feel her breath and hear her voice.
ผิด ไม่อย่าง นั้นคุณจะสัมผัสได้ ถึง
You took too much time to run and hide.
ลมหายใจของเธอคุณใช้เวลามากเกินไป
The witch is already by your side.
แม่มดอยู่ข้างคุณแล้ว
She is angry and you
อยู่
เธอ
have
ไหนกันอะ
โกรธและคุณ
She will trap your soul and all that grows.
เฮ้ยเก้าอี้ขยับ นั่งอยู่นี่เหรอ
เงาเต็มเลยอะ
ผมของแม่มด what เฮ้ยเฮ้ย
บอกต้องเอาไปเผามั้ง
ดูที่มือกูดิเห็นปะเห็นปะ
หลังจาก เด็กคน
อยู่
มันถืออะไรอยู่อะอาม
หนึ่งหายไป
ไม่เห็น
เพราะว่ามันเป็นเส้นผมเฮ้ยเชี่ยหลอนนะตะกี้กูกูเห็นมึงรู้เปล่าว่ามีคนมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไหนวะ ใช่เออ
เออแล้วกูก็แบบดึงผมมาเลยกูก็ชากหัวอะนี่ไงบางทีอาจจะมีเครื่องสามารถ
ใช่
เออ
ช่วยคุณได้
ช่วยคุณรวบรวม <chuckles> อะไรบางอย่าง
นี่ไงเฮ้ยอาร์มพกปืนมาทำเหี้ยแล้วบ้านผี
<laughs> มายิงผีเหรอ
เออนี่ไงเนี่ย
เฮ้ยห้อง ห้องเด็ก
ไอ้มึงได้กุญแจอะไรมาอยู่
มีเด็กอื่นอีกหลายคนที่คอยดูแลซึ่งกันและกัน
เฮ้ย เอ๊ะทำไมกูเจอเงาอ่ะ
ใช่กูตรงนี้เงาเยอะมาก
เฮ้ย เส้นผม เส้นผม ใครเก็บหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ยอาร์ม
กู
หือ
กูกะ
กูตกใจอาร์มเชี่ย
เก็บเส้นผมไปหน่อยเนี่ย สาหร่ายเนี่ย สาหร่ายบนโต๊ะเก็บไปหน่อย <chuckles> เนี่ย
อะไรเจอผมแม่มด
ไหนเก็บเก็บไปใครใครจะไม่เก็บอะเก็บไป
เนี่ย ๆ อันเนี้ยมันน่าจะเปิดได้นะ กูมีกุญแจอะ
ใช่ให้ยิมเปิดดิ
เนี่ย
เนี่ย
แล้วไงต่อ
หมา
เหี้ยหมาเครียดมึงดูหมาเครียด
<chuckles> เอาหมาหนี <laughs>
เนาะ ได้ปะได้ปะ จับไม่ได้ด้วย
เหี้ยโอ้ยหมาเครียดเว้ยหมาเครียดเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวกระติดบ๊ายบาย
จำกัดได้ยาก
อือฮึ ครับ
กำจัดได้ยากมากเกินไป
เออมึงไปหาบ้านอื่นอยู่ไอ้ที่นี่ลำบากว่ะข้าวก็ไม่มีจนเครียดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ต้องไปไหนอะ สุสานเหรอ?
เออนี่สุสานไม่ใช่
สุสานอยู่ไหนวะ?
ก็ที่เราอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยทำไมวิ่งกลับมาจะกระโดดกัดกูวะ
โอ้อุ๊ย
อุ๊ย
<chuckles> ประตูแม่งเปิดเสียดังไอ้สัส
เห็นแล้วนะ <chuckles>
อยู่นี่ๆ
ไหนอยู่ไหนกันอ่ะ
นี่ ๆ ๆ หันนี่เฮ้ย <laughs>
โอ้เสียงบันเทิงชิบหายเลย <chuckles>
อามนำเลย <chuckles>
ไป
เฮ้ย
เออ เสียง <chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจ
เดี๋ยว ๆ ๆ นี่แม่มดเปล่าเนี่ย
คงไม่ลุค
นี่ไงคาถาหันเจิญ
กูคงไม่ลุกมา
หันเจิญเลย
อัญเชิญ
เฮ้ยอุ๊ย
เฮ้ย
หันมองหาแม่มึง
<laughs>
นี่มันบอกว่า
อืม
ครับ
เจอแบบพวกคาถาอัญเชิญแล้ว
อุ๊ย อะไรอะ อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนอัญเชิญเลยไหมล่ะ อยู่ไหน
กลายเป็นหนูอะ
คุณต้องการส่วนผสมเพิ่ม
บ่อน้ำอมฤต
อะไรอ่ะ
เออ อะไรอะ ใส่อาร์มลงไปดิ <laughs>
อาม อามโดดลงไป
มีอะไรให้แทงว่ะ ไม่มีอะไรให้แทง
หมาเหรอ?
ต้องจับหมาเหรอจับไงอะ?
หยิบหมามาแทงเหรอ
ไม่รู้อะ
เออ มันคิดว่า
มันหยิบไม่ได้ไม่ใช่เหรอ?
คุณต้องการส่วนผสมเพิ่ม
ง่ายเกินไปไม่ใช่เหรอ?
มันอาจจะต้องเอาดอกกุหลาบป่ะ
เออ ลองไปดูไหม?
ลอง
คือเราจะต้องหาผมแม่มด ผมแม่มดเอาไปใช้ทำอะไร
ผมแม่มดก็
เอาไปปรุง
เป็น ปรุง ปรุงใส่เตา ถ้ามันต้องใช้ทั้งหมด สิบสอง ตัว ก็ต้องรับไปคนละ สี่ ตัว
เดิน เดินหากุญแจกันไปก่อน
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยไวยังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
เฮ้ย ไป ไปเอากรงหมากันได้ไหม
อ๋อเราหนีได้เลยเหรอ
ใช
เอาอ่ย่างงี้ก็ easy ดิ ไหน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  เราต้องไปไหนเนี่ย
เอาหมา เอาหมาก่อน
นี่ไงเอาหางหมากัน
หมา หางหมาไว้ทำอะไร
ปรุงเหมือนกัน
ส่วนผสมปรุงยา
เฮีย
ตัด
ไป
เก็บหมาเครียดแล้ว
หางหมา
มา
เลยเก็บหมาเครียด
ตัดเลย
ได้มาแล้ว
เฮียได้ป๊อปปี้
อืม
ทูป๊อปปี้
แล้ว อย่างสุดท้ายก็คือไอ้ต้น ไอ้ต้นไม้ที่เหมือนรูปคนนะ
อืม เฮีย ไป ไป ไปเอาเฮียออกมาจากนั้นไอ้เหี้ย
<chuckles> แล้วเงาทั้งสี่ก็จะตามเรามา <chuckles>
เงาทั้งสี่จะต้องรีบเปิดประตูแล้วบูชายัญ
ดี
ยัง
ยังเราจะตัดพร้อมกัน เพราะว่าไม่มี
หา
ยังหาไม่
กุญแจเปิดใต้ดิน
หาก่อน
อา เจอแล้วๆ เจอแล้ว กูเอาตัวนี้
อาเจอแล้ว กูเอาตัวนี้อะ
เอาเลยใครมีกุญแจเปิดใต้ดิน
อะ กูตัดแล้วนะ กูไปแล้ว
ไอ้ยิม
<chuckles>
ไปก่อนเลยยิม ไปก่อนเลย
เฮียละ
อะไรวะ
ใครโดนอะไรอะ
เฮียกูโดน มันเล่นกูอ่ะเอาไป
ตายเปล่า? ไม่ตายใช่ไหม?
ไม่ตายไม่ตาย โอ้โห เดี๋ยวครับ
ไอ้เชี่ยหมา
ได้มาแล้วตัวหนึ่ง
เมื่อไหร่จะสุก เมื่อไหร่จะสุก ใคร ใครต้มอาร์ม
ฮะ
อาร์มอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่นี่
โอ้ เงาใครเล่นกูเนี่ย
อุ้ยเอ้า
เงาของใครอะ
ไม่รู้ กูแทงไปแล้ว เฮ้ย มีเงาใครอะลงไปแล้วน่ะ <chuckles>
ระวังด้วยกันนะ นี่กูเจอกุหลาบพอดีเลย
ตอนนี้กูติดปัญหาออกจากบ้านไม่ได้
ยิงอยู่ มันล้อม
โอเค
เดินวน
อ้อ มันไล่อยู่
เปิดกุหลาบ
เชี่ย กุหลาบกูไปแล้ว <chuckles> กูกำลังจะตาย
เหี้ยหลัง ๆ คุณ
เหี้ยบังอาจเอา
ไปหากุหลาบกันไง
ใช่ พี่เดินหา
บังอาจเอากุหลาบกูไป
โดนอ่ะโดน
หยิบแทงแม่งเลย
ตายเหรอ
ตายเหรอ?
โดนนอกบ้าน
อุ้ย
ทำไมเสียงคำรามมันแปลกไปวะ
มันดูใกล้ ๆ อะ
อย่าว่าไงชาวร็อก
อ๋อ รู้แล้วทำไมใกล้ ไอ้อาร์มแม่งตายอยู่ข้างกูเลย
เหี้ย <laughs> สะดุ้งเลย <laughs>
ตายเหรอ
โดนทำ เออ
นี่ไงพี่อาซี่
ไอ้เหี้ยอยา
อาร์ม The Flash
อุ๊ย ไอ้เหี้ยแม่งล่ารัวเลยทีเนี้ย
The Flash The Flash กูมีกุหลาบ กูต้องไป
กุหลาบกุหลาบอยู่ไหน
ทำที่บูชายัญ
ว่ามันต้องมีวิธีเกิดดิวะ
พี่พี่ตรงนี้มีนะตรงนี้มีนะ
ตรงไหน
ตามหนูตามหนู
ตามหนู
อาร์ตอาร์ตมันตามมึงอยู่ ตามมึงอยู่ รีบไปเลยมึง
อ้าว
<chuckles>
กุหลาบแสนรักกู
เห็นแดงๆไหมแดง
ที่แม่งไล่รัวมาก
แดงๆไหนวะ
นี่นี่
เจอแล้ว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 
อาร์ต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 รีบวิ่ง
แต่มันติดอย่างเดียวอาร์มคือไอหุ่นกู๊ดไม่มี
ไอ้เหี้ยกินยาไม่ทัน กินยาไม่ทันว่าจะกินยาล่องหนไอ้
รู้เหรอ
กู๊ดกู๊ดกู๊ดอยู่ไหน
เหี้ย โอ้ยจะกินยาล่องหนซะหน่อยกินไม่ทันอ่ะ
กู๊ดไม่มีแล้วว่ะ เอ๊ะเออชิบหายอีกอะ
คุณทำ ไม่ได้คุณเป็นหนู
อาร์มพี่โดนวะ
มีอีกดอกนึงนะตรงนั้นอ่ะ
ที่เดิมเลย
อืม
โอ้โหกูโดนต่อเนื่องไอ้เหี้ย
หนึ่ง
หลังๆแม่งล่ารัวเลยอ่ะ
กูว่าเอาไปต้มดีกว่าเอาไปต้มรอ
ขาด ขาดแค่สองขาดแค่สี่ตัว
ที่แม่งเอาไอ้ไอ้ร่างไม้แม่งเอาไปแล้วอ่ะ
อ้าว
เชี่ย อุ้ย
<chuckles> กลายเป็นหนูเลย
ต้มหนู
กูบอกแล้วต้องเอาหนูไปต้มเชื่อกูยัง
ไม่นะกูไม่อร่อย
<laughs> เวลาอ่าสมมุติว่าเราต้มใช่ไหมแล้วเราเราไม่เก็บอ่ะมันใจที่นะเราจะไม่สามารถหยิบตัวใหม่ได้
แสดงว่าเราต้องมาเสริมทีละสอง
We've arrived.
ป่ะ
A witch lives here.
แบบ
Weaken her
มาคู่กันนะ
and bring her back.
เออมาคู่อ่ะ
Be careful. You are not the first team to
ได้นะ
ไปทีละ คนมันแบบมันมันจึ๊บจับกันไปหน่อยวะ
attempt this. The others didn't make it out alive.
บางคนแบบว่า
Now go investigate the area.
ตัวที่วิ่งเข้าไปแล้วอ่ะแบบวิ่งเข้าบ้านไปแล้วแล้วก็แบบมาผลักตัวข้างหลังอ่ะผีมันผลักตัวข้างหลังก่อนอื่นคือเราจะไปตัดฝั่งนู้นดีกว่ากูว่านะตัดข้างในสุด
ในสุดอะ
ตรงไหน
ตัดข้างในสุดเลย
ลึกนู่นเลยเปล่า
จองจองจอง
ลึกๆอ่ะตัดลึกๆเพราะว่าวิ่งวิ่งเข้าไปแบบมันจะล่าเร็วใช่ป่ะเออเราก็จะแบบตัดฝั่งใกล้ๆแล้วก็วิ่งลงข้างล่างมันก็จะแบบดีขึ้นไง
อ่ะสี่พอแพ้
ในแถวแถวนี้มีกี่ตัวเนี่ย
นั่นดิ
กูเห็นตอนนั้นยูกูกับยิมคนละตัวนะ
เออคนละตัวอ่ะตัดเลย
ตัดแล้วไวเลย
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
เจอกัน
standby
ไอ้ไอ้สองตัวแรกไม่น่าห่วงเลยเฮีย
อืม
กูห่วงไอ้ตัวหลังๆนั่นแหละ
กูเมื่อกี้แม่งเหลือสี่ตัวสุด
เราเรานับก่อนไหมตอนนี้เหลือกี่ตัว
อีกฝั่ง
อ่ะ
อ้าว
หนึ่งก็สี่นะพี่
อาร์ซี
สี่แปด
อ้าว
เดี๋ยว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 
ใช่ไหมเก้าสิบ
อาร์ซีมึง
ไอ้เหี้ยยิมยิมยิม
ปักเลยมึงปักเดี๋ยวนี้มึงเอาไปปัก
อามเอาเอาตัวที่ลึกที่สุดนะ
มึงรีบหยิบเลย หยิบแล้วต้มเอออ้าวไอ้
ที่สุดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยต้มไม่ทัน
เหี้ย
รีเฟกไม่เร็วพอ
<coughs> มึงก็รีบเกิน <chuckles>
เสร็จยังเสร็จยัง
มันขโมยไปตัวหนึ่งอะ
อาร์ตวิ่งวิ่ง
อ้าว วิ่งเลยวิ่งเลยมาเอากุหลาบกูไปแล้ว
เอายังให้กูตัดได้ยัง
ตัดเลยตัดเลย
มึงเอาเลยพวกมึงเอาเลยพวกมึงเอาเลยพวกมึงเอาเลย
ไปเอาไป
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
มึงออกไป หากุหลาบซะอาร์ตแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างหลัง
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยพี่กู๊ดแม่งขโมยไปตัวหนึ่ง โดนดึงตีน กุหลาบรักข้างหลังนี้น่าจะมีอยู่
ลองหาดู
มึงไปหาของส่วนผสมที่เหลือเลย
<chuckles> ยี่กูหาเงากูเห็นเงาสองตัวแม่งเดินเข้าบ้านนี่ <chuckles>
อืม
ไปหาหมากับเส้นผม
เหี้ย โอเคได้กุหลาบแล้วต่อไปก็รอดูกู๊ดอยู่ไงน่าจะตัวเดิมหรือมั้งเอาตัวนั้นให้ได้ก่อน
มาละ อามาวิ่งปักแล้ววิ่งเลย ของกูครบแล้ว ใครครบแล้วบ้าง
หาของเร็วจังเลย
ชั้น
มีขาด
ใครครบแล้วบ้าง
สองกูครบ
กุหลาบอยู่
กูครบแล้วเพราะกูโดนขโมย
ครบแล้วมาอาร์ตซีมามากูเลย
ไปกับอาร์ตเลย
อ่ะกูวิ่งละกูวิ่งละ
ที่ดอกกุหลาบอยู่ไหนวะ
ฮะวิ่งแล้วไปไหนวะนี่มึงเหรอ
เออ
หัวโล้นเอาเอาเอาฝั่งขวานี่ฝั่งนี้อาร์ตซีอยู่ไหนน่ะ
เออ ไหนหมดวะ
<laughs> กูหยิบเงามาแล้ว
เอ้ามึงหยิบตัวไหนน่ะ
ตัวข้างในสุดเลยตัวเดิมเพราะว่ากูไอ้นี่ไม่ทันแม่งดึงขากูไปก่อน
อืมโอเคทางนั้นอาร์มกับพี่นะ
โดนดึงขา
ฮะ
แป๊บนึงพี่หาก่อน
กูไอ้นี่นะเดี๋ยวกู
กูรออาเซ
โอเคอาร์มอาร์มพร้อมยัง
โอเค
เพชรตรงลึกยังไม่มีแล้ว
โอ้อาร์มพี่โดน
ไม่ขาดตุ๊กตาอูดู
มามามาอาร์ตมากับกู
โอเคได้ได้
พร้อมยัง
กับกุหลาบกูดูน้อยยังเลย
ยังไม่ถึงมันกระจายเยอะเกินอะมันมีตรงไหนบ้างวะตุ๊กตาฮูดูเนี่ย
เนี่ยมันมีเนี่ยซ้ายขวาอย่างเดียวละตอนนี้
นับเลย
อ่ามาสามสองหนึ่ง
ไป
นักกล้าม
<laughs> เอาเห็นเงาหรือเปล่า
<chuckles> กำลัง
ถ้าเกิดมันปักแล้ววิ่งมึงตัดเลยนะ
ลุกขึ้นอยู่
อามเราหากันเถอะ
เดี๋ยวกูจะบอกตอนปัก
หาตัวที่อยู่ลึกที่สุด
เพราะต้องต้มทีละคนใช่ไหม
ตัวนี้อะ
ใช่
อามเจอเลย
โอเค
กูต้มละ
โอเคเดี๋ยวกูรอมึงหยิบแล้วก็ต้ม
อามเจออามเจอแล้วอามยืนรอเลยอาม
เดี๋ยวหยิบอะ
กูปักละกูปักละกูปักละเซตต่อไปมาเลย
ยังยัง
ปักละปักละ
เอ้าโดนหลอกไอ้เหี้ย
อาร์ตตาย
ตายเลย
ชิบหายมันกรีดแล้วนะมันกรีดแล้วนะมันจะล่าเรื่อยๆนะ
อาร์ตไปเกิดไปเกิดรีบไปเกิดเหี้ยเหี้ยเหี้ยทำไมแดงเลยอ่ะ
โอ้แดงเลยว่ะ
อุ๊ยมันแดงแล้วอะ
โอ้ยเงาใคร
I am waiting for you to bring the witch to the van.
ผมกำลังรอให้คุณพาแม่มดฮะจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
ยัง
เฮ้ยเช็คดิเช็คดิใครอยู่ข้างล่าง
ต้องถามว่าตอนนั้นอ่ะผีแม่งอยู่ไหนด้วย
อุ๊ยพี่แต่ตัวมันแดงมากเลยนะ
กูดูครบเยอะยังอะ
แต่ตอนนี้ไม่เห็นผีแล้วนะ
เหลืออีกสี่
ปักลองลองปักดูอะมันจะกรีดร้องไหมอยากรู้ถ้ามัน
เออ
เออเหรอ
ไม่กรีดร้องมันอาจจะไอ้นี่แล้ว
เออกูกูกูเห็นผี
เห็นใช่ไหม
เห็นมันนอนอยู่ในไอ้เหี้ย
อุ้มไปยังไง เอาอุ้มกลับดิ
ไหนวะ มันนอนอยู่ไหนวะ
เนี่ยมันอยู่นอนอยู่ข้างล่างเลยเฮ้ย
เออทำไมเห็นวะเมื่อกี้
ใช่
นี่ไงนี่ไงเฮียได้อุ้มผีข้างแรกไอ้น้อง
<laughs>
เฮีย วันนี้มีสาวแล้วไอ้น้องเราปลอดภัยยี่ navigator แม่งก็ไม่บอกกูว่าผีล้มแล้วไอ้ห่าบอกให้พาแม่มดกลับมากูจะรู้ไหมเนี่ยเราจะไปรู้ได้ไงว่าพาแบบเป็นๆหรือแบบพาแบบที่ตายแล้วไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ได้ยังไง
ได้หนูกลับบ้านตัวหนึ่ง
กดคลิกซ้ายที่รถดิ
มึงกด
I am waiting for you to bring the witch to the van.
ผมกำลัง รอให้คุณพาแม่มดกลับมาที่รถตู้
I am waiting for you to bring the witch to the
อันนี้ไม่ใช่แม่มดเหรอ?
ไอ้ที่มึงอุ้มอยู่คือเหี้ยอะไรวะไอ้ยุทธมึงแอบ
van.
ซ้อม เข้าไปรถเลย
I am waiting for you to bring the witch to the van.
ไอ้เหี้ย
เออไอ้ที่
Nice.
เอา
You captured the witch.
เอ้า
Let's go.
ลุยเลยเอาเอาเหี้ยเหี้ยอะไรวะ
อะไรอะ
อะไรของมึง
กลับกลับได้ยัง
เออจับแล้ว
วะ
จอด จอดดำแล้ว จอดดำ
<laughs> ไอ้เหี้ย
There she is.
เอ ออุ้ย ถือว่า
She has to be one of the strongest entities we've ever captured.
ครั้งนี้นี่คือแบบเราประสบความสำเร็จอย่างดี เฮี้ยมากเลยนะ
We've prepared several dolls and keep her weakened.
<laughs>
We are going to need a few more people to keep the headquarters secured.
เฮียโชว์กรีดมา ดิกรีดมาดิ
We will contact you when we need you.
ใต้เรือ
<laughs>
เฮียผีตัวแรกยังสวยกว่ามึงเลย
<laughs>